ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะทำเมนูเด็ดครับผม กับบรรยากาศแบบนี้ครับ เชฟเราครับ วันนี้เมนูอะไรครับท่านจักร
ซ่ากินควายครับ
ซ่านะครับผม นี่ สุดยอดครับ รับบก สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาทำภารกิจครับที่อำเภอกัลยานะครับผม พอดีผมมารับภรรยากับลูกนะครับ ที่อำเภอกัลยาณิวัฒนานะ ตอนนี้ก็มาถึงอำเภอนะครับผม ตัวอำเภอ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับผม ตอนนี้เป็นจริงๆมันอยู่ช่วงฤดูร้อนอยู่นะ แต่ว่าน่าจะมีพายุเข้านะครับผม ฝนตกทั้งคืนเลย วันนี้เดินทางมากับท่านจักรนะครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เดินทางมาโดยใช้รถยนต์นะวันนี้นะครับผม มาสองคนนะ เพราะว่าต้องเอาสัมภาระมาหลายอย่าง แล้วก็ต้องมารับเด็กๆด้วยนะ เดี๋ยวจะเข้าไปที่บ้านห้วยเขียนแห้งนะครับผม บ้านของภรรยาผมนะ ระยะทางจากตรงนี้เข้าไปเดี๋ยวจะมีทางลูกรังนะครับผม น่าจะยากอยู่นะ ทุกครั้งผมจะเอามอเตอร์ไซค์มานะ รอบนี้เอารถยนต์มาเดี๋ยวลองดูครับผม เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเลยครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ไม่ได้ทำคลิปลงช่อง คนเมืองออนทัวร์มานานนะครับผมว่าช่วง นี้ทำคลิปเกี่ยวกับการดำน้ำยิงปลาเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ ฤดูแล้งก็ขี่ ไม่สนุกนะครับเป็นฝุ่นละอองนะ เดี๋ยวตอนนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเดี๋ยวก็จะมีคลิปลงเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผม ทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเป็นทางลูกรังนะ ดีนะครับคือ ถนนยังไม่ชุ่มน้ำนะพอดีเลยครับคือกำลัง หนึบล้อเลยนะขับสบายเลยแบบนี้ครับ ให้ท่านจักรขับนะครับผมขับมาบ่อยแล้วนะผมชินกับทางแบบนี้นะท่านจักรก็จะเก่งๆหน่อยนะครับ <laughs> ทางวิบากแบบนี้ท่านจักรยังไม่ถนัดนะครับผมแต่ทางเรียบนี่แกสุดยอดแล้วครับผม เส้นทางของเราวันนี้ครับผมบรรยากาศโอ้โหฝนเหมือนกำลังจะตกนะทุกคน ที่นี่ก็ตามงบประมาณนะครับก็จะบางจุดที่ยากๆเขาก็จะเทคอนกรีตให้นะ ทำเป็นถนนคอนกรีตให้นะแต่ เว้นเป็นระยะระยะนะครับผม แบบนี้ครับแบบนี้เป็นลูกรังและข้างหน้านั้นเป็นคอนกรีตนะเพราะว่าตรงนั้นขึ้นเป็นทางขึ้นดอยแล้วก็เป็นทางโค้งนะครับผม ก็ขับสบายหน่อย เมื่อก่อนนี้ตอนที่ผมมาแต่งงานกับแฟนผมใหม่แถวนี้ไม่มีคอนกรีตเลยนะครับเป็น ทางลูกรังแบบนี้หมดเลยนะโอ้โหหน้าฝนนี่ถ้าไม่ใช่โฟร์วีลนี่เข้าไม่ได้เลยนะ เกียร์ธรรมดานี่เข้าไม่ได้ครับ ถ้าจะเข้าก็ต้องใช้ไอ้ โซ่ครับผมพันล้อเข้าไปนะ ตอนนี้ดีขึ้นเยอะครับผม แต่ก็อยากให้ถึงข้างในนู่นเลยนะ สงสารชาวบ้านครับเพราะว่าเขาขนไอ้พวกผักเกษตรออกมาขายข้างนอกนะหนทางยากครับผม นี่ครับดูวิวบรรยากาศครับผม สุดยอดแล้วครับ ธรรมชาติในป่าในเขาทุกคนโอ้โหบรรยากาศครับผม วันนี้มีคิวบูนะครับชิวๆครับเอาบรรยากาศไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับผม รอทริปหน้านะครับ ทีมงานก็ เริ่มอยากไปขับมอเตอร์ไซค์นะฝนตกอย่างนี้นี่ขับมอเตอร์ไซค์สบายครับผม คลิปนี้เอาบรรยากาศไปก่อนนะครับ ทุกคนยังมีดอกบัวตองอยู่นะครับ บานอยู่นะ โอ้ บัวตองหลงฤดูครับผม ถึงจุดหมายแล้วทุกคนครับเดี๋ยว เก็บสัมภาระขนของสัมภาระลงก่อนนะ เดี๋ยวเจอนะครับผม สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะดูมอมแมมเลยนะครับ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์ให้พ่อด้วยนะคะ
มาอยู่บ้านดอย มอมแมมเลยนะ มาได้เกือบอาทิตย์แล้วนะทุกคน
เอ๊ะ
โอเคครับผมเดี๋ยว ขนสัมภาระลงก่อนนะ เดี๋ยวมาชมนะครับผม แมลงครับ ฝนตกนะทุกคน แมลงเม่านะครับผม ตรงจอมปลวกเลยนะ หลังบ้านนะครับ กลางคืนนี่โอ้โหเปิดไฟนี่คงจะมาเต็มเลยนะครับ นี่ครับเป็นอาหารของไก่นะไก่อยู่ฝั่งนู้นนะไก่กลัวผมนะ อาหารเลิศโลกของไก่เลยนะครับผม เต็มเลย ดูบรรยากาศนะ ยอดชิวๆครับ ใต้ถุนบ้านนะครับ กำลังสร้างนะยังไม่เสร็จนะครับผม
เดี๋ยวก็อูมันถ่ายวีโออยู่
ยิ้มหน่อย ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะทำเมนูนะ เมนูเด็ดครับผมกับบรรยากาศแบบนี้ครับ นี่ครับผม เชฟเราครับวันนี้เมนูอะไรครับท่านจักร
ซ่ากินควายครับ
ซ่านะครับผมเราจะทำเมนูซ่านะครับ ก็จะมีเนื้อครับข้างในนะ นี่เป็น ดีนะครับ
ดีไหม
เดี๋ยว <coughs> คั่วเครื่องเทศนะเพื่อความหอมครับผม นะครับ โตครับกลิ่นหอมเลยนะ
มันกล่องเนี่ย
ข้าวใหม่ครับน้องตองต่อ นี่ครับ คั่วหอมแดงกระเทียมครับผม ตะไคร้นะเดี๋ยวจะโขลกรวมกับเครื่องเทศเมื่อกี้นะครับผม
โอ้ หนักดี
สูงก็ต่ำครับสูงก็ต่ำครับไม่ใช่นะครับผม <laughs> ซอยจิ้มลำบางนะโอ้ไม่ใช่อันนี้ก็ลำปาง เปรี้ยวไปหน่อย
มีนายพี่ร่องเหรอ
เครื่องในลวกครับ เราดูว่าเราจะจีกะปิพอแค่ไหนครับดูสังเกตที่ไม้เสียบครับผม ถ้าไม้เสียบติดไฟก็พอเลยนะครับแบบนี้ครับผม <laughs> ถ้าไม่พอไม่ได้นะครับ <laughs> ว้าวนี่ไงครับเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตนะ แป๊บหนึ่งนะ ใหญ่ปุ๊บปุ๊บ นี่ครับ โอเคเลยนะ กะปิของเราครับผม
เครื่องเทศ
ทุกคนครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะยำแล้วนะ นี่ครับ โอ้แมลงเม่านี่เยอะมากเลยทุกคนเมื่อกี้บินมาเต็มเลยนะ ผมก็เลยหยุดถ่ายไปแป๊บหนึ่งนะครับผมแมลงเยอะเกินตอนนี้ก็เริ่มลดซาซาลงละ นี่ครับเนื้อที่เราซอยแล้วกับเครื่องในนะอันนี้เป็นเครื่องในสดนะครับผมส่วนนี้เป็นเครื่องในที่เราต้มนะ แล้วก็ผักครับที่จะใส่ด้วยนะมี ผักชีแล้วก็มีผักแพรวแล้วก็ ตะไคร้ครับ
ไว้
แล้วก็มีใบสะระแหน่ครับผมนี่เป็นน้ำเพี้ยที่เรา
โอ้
เคี่ยวนะครับผมนี่ไงแมลงเม่ามัน บินตกไปแล้วนะนี่เป็นเครื่องเทศที่เรา คั่วเมื่อกี้ครับแล้วก็มาโขลกนะส่วนนี้เป็นพริกลาบโขลกกับ ไอ หอมแดงหอมขาวแล้วก็ ตะไคร้ที่เราคั่วเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวยำหมดครับไม่ได้ครับผมแมลงเยอะเกินครับ วันนี้เราให้ท่านจักรเป็นคนยำนะครับผมเป็นเชฟจำเป็นครับ
เรามาลำลูกันนะ
ยำคนเดียวนะครับผม ถ้ายำหลายคนก็จะเป็นคนละยำนะครับ
คนละยำนะครับ
คนละยำสองยำ <laughs> นี่ยำคนเดียวครับ
ยำ
สีสันเข้ามาแล้วครับผมเนื้อโดนพริกนี่ออกแดงๆเลยนะ หอมเครื่องเทศมากครับ กินเตะจมูกเลยโอ้โหต้องกินกับข้าวนึ่งร้อนๆนะ จวดๆครับผม เครื่องในต้มครับ จัดไป มื้อเย็นนี้ครับผม จวดๆ กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวก็ได้กับแก้มก็ดี
เดี๋ยวสองตัวลง
เดี๋ยวชิมก่อนจ้าเดี๋ยวมันจะเค็ม
เจ็บออกไม่ได้
เค็มนี่มันแก้ยากนะจ๊ะ พร้อมเสิร์ฟครับผม
แล้วนี่
ใส่จานนะ เดี๋ยวมาชิมแล้วกันนะครับ
ที่หรอ
เดี๋ยวให้เชฟทานก่อนนะครับผม มีเครื่องเคียงก่อนนะครับผมโอ้โหนี่ยอดมะกอกนะ ตามด้วยเครื่องเคียงครับยอดมะกอกครับ
อร่อยจังหู้
ทำเองทานเองครับ
จด
ผมชอบผักนี่ครับ ผักแพรวนะ เน้นๆครับ ซ่ากับบรรยากาศ สุดยอดครับ จับบก สุดยอดครับ ยายมูครับทุกคนเพิ่งทำเสร็จนะ โต๊ะสนามของเราครับ บรรยากาศร้อยล้านนะ เดี๋ยวผมพามาชมนะ
แปลงบ้านให้ปีเดียวแปลงบ้านห้าปี
เขียดครับ
ก็จะแล้วเก่าก็เรียน
เขียดเล็ก ลวกน้ำแล้วก็บีบเอาไส้ออกนะครับ
ไทยเดี๋ยวดีด้วย
เมนูอะไรลูก
แกงกบค่ะ
แกงกบ
แกงกบเป็นเหมือนแกงเขียด
คน เมนู เย็นนี้นะครับ กับบรรยากาศครับผม มีไฟวิบวับเลยนะ เดี๋ยวรอค่ำหน่อยครับทำหมูกระทะนั้นทุกคน ฝากติดตามรับชมครับผม3ชั้นครับผม เด็ดๆเลยนะ ค่ำมืดแล้วนะทุกคน ครับ มารับชมบรรยากาศค่ำๆของเรานะครับผม เดี๋ยวเราจะทานหมูกระทะตรงนี้นะ มืดไปหน่อยนะครับ แต่มีไฟวิบวับด้วยนะโอ้โห สุดยอดเลยครับ ชิวๆครับผม กับบรรยากาศครับ ฝนไม่น่าจะตกนะฝนตกไม่แย่นะครับ โอเคครับผม ทุกคน ชิ้นแรกครับฟังเสียงครับผม โอ้โห หมูกระทะในดอยนะครับ เอามันลงก่อนนะ เตรียมรอเด็กๆนะครับผมเดี๋ยวเด็กๆจะลงมาทานกับเราด้วยนะ โอเคครับผม มีแมลงเม่าเยอะแยะเลยนะคืนนี้นะครับผม มันเทิงหน่อยนะ แมลงเยอะจริงๆครับพี่น้อง
แล้วอันนี้มาเนี่ยมันมาเนี่ย
วันนี้จะเป็นหมูกระทะกับ แมลงนะครับ เอาไปวัดตันดาดีแฮ ย้ายเขาหน่อยบอก อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคน ผมบรรยากาศนี่เมื่อคืนนี้ฝนตกนะทุกคน นี่ครับ เพิ่งหยุดตอนใกล้สว่างนี่ครับ เช้าๆครับ หนาวมากเลยเมื่อคืนครับแล้วก็ วันนี้น่าจะมีฝนเกือบทั้งวันนะดูท้องฟ้าครับผม มืดครึ้มเลยนะ โอเคเดี๋ยว สำหรับภารกิจวันนี้เดี๋ยวช่วงเช้า หลังจากทานข้าวเสร็จผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะ กลับไปที่อำเภอแม่วางนะครับผมที่บ้านของผมนะ หลังจากมารับลูกๆครับผมเด็กๆ เพิ่งตื่นนะครับโอเคเดี๋ยวเรา ต้มกาแฟกินดีกว่าครับผม ต้มกาแฟกับพ่อตีเนาะ
กินกาแฟเหรอ
กาแฟไงกาแฟไง
แล้ว จะปฏิจำอันนี้นอนต่อโตนมันนะ โตน
ยังไงไม่เข้าใจ หมุนได้ไหมลองไหม
อ่อน
นี่จับตรงนี้จับตรงข้างบนนี่หมุน นี่จับตรงนี้นี่แล้วมือนี่หมุน หมุนอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอ้าว กดแรงๆหมุนแรงๆอึ๊บ อึ๊บไม่ได้กินละเดี๋ยวรอตัวหน่อยกันเนาะ
แต่ไม่เป็น
ยังไม่มีแรงรอตัวหน่อยก่อน ปกติจะได้กินไหมเนี่ย ปกติจะได้ทานไหมเนี่ย
น้ำนี้โบเบ้
หอมฉุย
แต่ เอามัน
ถึงแก้วพอดีเลย น้องห้ามยุบเรื่องหอนนะลูก
ไปนอนกับใคร ป้าเหรอไปตัวหา นี่นี่ บอลลูกมาเอากับข้าวไปเลย
ทุกคน
เปิดหรือยัง
ตอนนี้ตอนเช้า นี่ไข่ทอด
เมนูอะไรคะ
เมนูไข่ดาวไข่ทอด
ไข่ดาวกับกะเพรา
ใช่
เดี๋ยวทอดไข่ดาวก่อนเนาะแล้วก็ผัดกะเพราเนาะ
หอม หอมมากเลยค่ะมะเตะ
ครับ
นี่
ทอดให้เด็กๆต้องไข่แดงสุกๆเนาะ
ใช่
โอเค ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยค่ะ
ว้าย ดูนี่อันที่เสร็จแล้วโอ้หอมมาก
แต่ หลายคนทอดเยอะเลย
ดูสิ นี่คือเครื่องปรุง
ไอ้ฉันไม่ให้รู้ว่า
ป้าดีเอาไปต่อ
หอมมากเลย
ทำไมน้องจะเน่า โอเคนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมา ภารกิจเราคือ มารับภรรยากับลูกสาวนะครับกลับบ้านนะครับตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วครับผม ยังไงก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับผมเดี๋ยวช่องสำหรับช่องคนเมืองทัวร์อาจจะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วครับ ก็ ขับรถเข้าป่านี่ สบายแล้วครับอากาศเย็นละตอนนี้โอเคเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ มาชมบรรยากาศหน้าร้อนครับผม แม่วางครับ